สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะสามสี่วันแล้วตั้งแต่กระแสที่แบบว่าคุยเรื่องอ่านักมวยนะคะก็เด็กน้อยอายุสิบเจ็ดเนาะกับแบบว่าล้านแตกนะจ๊ะ โอ้ my god ประมาณคนเบิ่งประมาณอ่าหนึ่งล้านสี่แสนคนนะคะ ภายในหนึ่งคืนสี่มื้อที่แล้วที่ลิซ่าโพสต์ไปก็เลยบ่ได้โพสต์อีกจักเที่ยเลย เพราะว่าแบบว่าลิซ่าสิอ่าข้าแต่ไปเที่ยวนะคะลิซ่าไปบินไปอีกรัฐหนึ่งไปเที่ยวเนาะก็เลยบ่ได้มาโพสต์อหย่างเลยพอดีที่ไปรัฐที่ลิซ่าไปอ่ะ มันฝนมันตกก็เลยบ่ค่อยได้โพสต์อีหยังก็เลยเพิ่งกลับมาบ้านนะคะเนาะเออมื้อนี้ก็สิแบบว่า เอ้ยมาเล่าไปให้ฟังนะคะ ดีใจล้านแตกไปสองคลิปรวดนะจ๊ะโพสต์คลิปสองคลิปสองคลิปต่อกันได้ล้านสี่ทั้งสองคลิป อืมโอ้ดีใจหลายนะคะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบสองหมื่นคนภายในสองมื้อนะคะ เลือดแห้งนะจ๊ะโอเคมื้อนี้สิมาลองเพลงให้ฟังนะคะ เป็นแบบว่าการตอบแทนที่แบบว่าอ่าได้ follower เพิ่มนะคะ โอเคเนาะกำลังหาหลอกแล้วจากเพลงนี้อย่าว่ากันเด้อหลอกมั่วๆจังไดกับตีกันได้นะคะ สวัสดีค่ะก่อน เช็คเช็ค test test
เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรักให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ก็เพียงสักนิดจะได้ไหมอารมณ์หมอเป็นคนใจตกตะลึงตัวต้องงงแงแม่เอ๋ยเย้ยวนชวนให้ฝันระพึงระพันแม่เอ๋ยอยากถูกทิ้งชิ้นเป็นชิ้นมือของเธอนะเธอได้โปรดขยี้ก็คงจะดีไม่น้อยแม่เนื้ออ่อน
Hi.
แม่เสือสาว
พอแล้วค่ะ พอแล้ว ออกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ อย่าวุ่นวายข้างหน้าวุ่นวายไปตรงโน้นค่ะ ไปตรงโน้น ไปตรงโน้นเนี่ยเบลก็ไปก็ไปตรงโน้นค่ะ
Potato.
You guys stop. No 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 เสียงไม่ไปเลย
เย้ายวนชวนให้ฝันระพึงระพันอยากถูกทิ้งเนื้อเป็นชิ้นด้วยมือของเธอนะเธอได้โปรดขยี้ก็คงจะดีไม่น้อ แม่เนื้อทองแม่เสือสาวตรงตะลึงตะสองแงแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันรำพึงรำพันแม่เอ๋ยอย่าถูกทิ้งนะมาทิ้งกับมือของเธอถ้าเธอได้ตกขยี้ก็คงจะดีไม่น้อยแม่เนื้อทองแม่เสือสาว ใครกันหนอได้พบเห็นแม่เนื้อเย็นเป็นของพ่ายแพ้ถูกหลอกให้หลงแล้วปล่อยลอยแพ ปากรอยแผล ใจใจดวงนี้ก็ไม่จำใจดวงนี้มันไม่จำเจ็บซ้ำๆก็ไม่กลัว
ทำไม บ๊ายบายค่ะ
Where's my watch?
สวัสดีค่ะ
Where's my watch?
สวัสดีค่ะสวยๆ
Is it my watch? Is it, is it?